รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัย นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยที่เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูในเรื่องของปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ไขแล้วกันเนาะเอาละนะดาวประจำตัวก่อนนะครับดาวประจำตัวของเราคือดาวพฤหัสบดีนะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับฟังคำพยากรณ์และอาจจะรู้สึกแปลกๆหรืองงนะครับเพราะว่าผมจับนะเฉพาะภพเรือนอริมรณะวินาศซึ่งเป็นภพร้ายของวิชาโหรซึ่งฟังเนี่ยเพื่อป้องกันให้ ป้องกันตัวหรือให้เรามัดระวังกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูที่พื้นดวงเดิมเราด้วยนะครับว่าสัมพันธ์กับดาวลักษณะอะไรยังไงด้วยนะครับอันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับเราก็นะครับฟังไว้นะครับนะอ่ะเรามาดูนะตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ สหชะนะแต่บังเอิญเจ้าเรือนเราไปไม่ดีนะครับเจ้าเรือนเรือนเราเองเนี่ยคือดาวพระราหูเนาะนะดาวพระราหูเราเนี่ยไปสถิตนะครับอยู่ในเรือนของอลิอยู่แล้วนะครับนะแต่อลิตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นอลิขันธพลคือผมมองว่าเป็นเรื่องของเอ่อความเก่งมากกว่านะหรือศักยภาพของเรานะครับเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในภพที่สามเนี่ยอันนี้โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคมอยู่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูแต่ว่าดาวเจ้าเรือนอ่ะคืออลินะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในเรือนอลิเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าตัวเราเองเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องไปหักนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องต่างๆอันนี้มันมีเกณฑ์นะทีนี้ไอ้ตัวเราวิธีการแก้ไขเนี่ยให้เราประมวลนะครับนะด้วยสติสัมปชัญญะนะครับนะอะไรที่มันอารมณ์อร่วยได้หรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับเราก็ค่อยๆคิดไปอย่าแบบหัวร้อนหรือจะอะไรแต่ว่าโดยธรรมดาแล้วเนี่ยชาวราศีธนูเองเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ใช้เหตุผลอยู่แล้วแต่เพียงว่าเหตุผลของชาวราศีธนูเนี่ยเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าหรือวิวัฒนาการมากนะครับนะก็คือบูรณาการนะเพราะเป็นสุภะของโลกเลยนะนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วชาวราศีธนูเนี่ยมักที่จะเป็นคนเก่งทีนี้เรื่องปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ระวังแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเองนะครับเกี่ยวเรื่องของการเข้าสังคมเพื่อนฝูงนะครับอะไรต่างๆและตอนนี้ดาวย้ายออกไปหมดแล้วนะครับไม่มีดาวอะไรอยู่ในราศีพฤษภแล้วนะครับนั่นหมายความว่าชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องราวต่างๆหรือเรื่องที่ไม่สบายใจเรื่องปวดหัวอะไรเงี้ยมันจะลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยครับนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับ นะในเดือนนี้มีจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะดาวอังคารเองนะครับนะที่เป็นเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะครับเล็ง นะครับกับดาวพฤหัสบดีนะนะครับนั่นหมายถึงว่าความวินาศเล็งกับตัวเราด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากในเรื่องของความ อิจฉาริษยาเนาะนะครับหรือความเห็นแก่ตัวหรือความเอ่อเขาเรียกว่ายังไงดีเนี่ยเสี้ยมนู่นนี่นั่นเพราะอย่าลืมนะว่าเราไปสถิตอยู่ในเรือนของสุภะ วินาศสุภะเนี่ยมันแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกคนตำหนิติเตียนหรือว่ากล่าวและเล็งไปถึงเราแต่ว่าเล็งไปถึงดาวพฤหัสพฤหัสเนี่ยเป็นดาวสติปัญญานะก็จะเป็นในเรื่องของการตำหนิติเตียนเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานสายงานนะครับหรือมีการวิ่งเต้นเกี่ยวในเรื่องของเอ่อความสำเร็จอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่เราจะต้องระมัดระวังก็วิธีการแก้ก็เราก็ทำงานของเราเนี่ยตามปกติแล้วเราเวลาทำอะไรเนี่ยขอให้มีหลักฐานไว้นะครับนะมีหลักฐานมีอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วก็นำเสนอนะครับมันจะได้บางทีคนที่คิดจะเอารัดเอาเปรียบเราหรือคนที่จะทำอะไรเนี่ยบางทีเราบางคนนะนิสัยเป็นคนอะไรก็ได้ง่ายๆไม่มีอะไรเลยและสุดท้ายก็ถูกแย่งผลงานหรือทำอะไรแบบโดยที่แบบมันเสียใจทีหลังอะนะครับเนี่ยเวลาเราทำอะไร นะครับเราก็ทำเป็นหลักฐานบันทึกเสียงไว้ส่งเป็นไฟล์อีมงอีเมลอะไรก็ว่ากันไปนะคือเราดูแลตัวเราเองให้ดีแล้วปัญหาทุกอย่างนะครับมันก็จะทำอะไรเราลำบากนิดนึงนะครับนะเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึง นะครับ อีกเรือนหนึ่งที่ส่งกระแสถึงนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริซึ่งดาวทั้งสองดวงนี้เข้ามาในวันที่ยี่สิบด้วยกันทั้งคู่นะครับดาวอังคารเนี่ยดาวพระอังคารท่านจะเข้ามาตอน สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ส่วนดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านจะเข้ามาตอนตีสามสองนาทีเท่ากับว่าดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริเล็งถึงตัวเราเองนะแต่เนื่องจากว่าดาวเขาไม่ใช่ดาวร้ายต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับนะให้ผลร้ายเนี่ยไม่เยอะ เพราะอะไรดาวพระศุกร์เนี่ยท่านก็เป็นดาวศุภเคราะห์นะดาวพฤหัสก็เป็นศุภเคราะห์ดาวอังคารกับดาวพฤหัสเองเนี่ยท่านก็เป็นดาวคู่สมพลนะครับซึ่งให้ผลดีในภพเรือนอื่นนะนะครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ยนะครับก็จะให้ผลดีเกี่ยวเรือนของลาภะอันนี้ก็ให้อยู่นะนะก็แปลว่าโอกาสเรายังได้อยู่และยังให้ผลดีนะครับเกี่ยวเรื่องของปุตตะทั้งลาภะทั้งปุตตะเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าเรามองในมุมบวกเนี่ยคุณมีความเจริญก้าวหน้าแน่นอนนะครับส่วนไอ้เรือนที่เสียๆเนี่ยให้คุณระมัดระวังนะครับอย่าเหลิงเกี่ยวกับสิ่งที่นะครับเข้ามาซึ่งมันมีเกณฑ์ที่จะถูกคนเขาอิจฉานะทีนี้เราก็ต้องวางวางตัวให้เป็นวิธีแก้นะครับเวลาคนอิจฉาเราหรืออะไรยังไงเนี่ยแสดงว่าเรามีดีเรามีดีมากพอที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเห็นคุณค่าในตัวเราแต่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะศักยภาพเขาไม่ถึงเขาก็ทำได้อย่างเดียวก็คืออิจฉาริษยาทำให้เรามีความเสียใจจะมากจะน้อยให้เราเสียถ้าเรามองหรือเราปล่อยวางนะครับนะแล้วเราก็มีเมตตานะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดนะครับด้วยผลงานด้วยส่วนหนึ่งนะฮะการที่เราเก่งหรือเรามีศักยภาพเนี่ยมันไม่ได้เราได้มาฟุกใช่ไหมเราก็ต้องมีการเรียนรู้เราก็ต้องมีการทำให้คนอื่นไว้วางใจนะครับใครจะคิดอะไรก็ปล่อยเขานะครับเราก็อย่าไปเยาะเย้ยถากถางเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องเกิดราวทำให้มันมีปัญหาได้นะครับไอ้ส่วนนี้เราก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งเอาละนะก็คือตัวเราเจอประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนอรินิดหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์นั่นแหละครับ นะครับก็คือดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนของสุภะมันแปลว่ากว่าจะถึงเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยคุณจะต้องมีการตั้งเป้าหมายไว้ให้อย่างดีเลยนะครับเวลาทำอะไรยังไงเนี่ยนะทำแบบว่าเช้าชามเย็นชามไม่ได้นะครับต้องมีการคิดแบบเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีระบบอะไรต่างๆนะครับที่จะช่วยทำให้เราเองเนี่ยมีระเบียบหรือวินัยนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราสำเร็จได้แต่ว่าโอเคตามพื้นดวงเนี่ยอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยครับพยายามอย่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หนึ่งนะสองและอย่าพยายามน้อยใจในเรื่องของวาสนาตัวเองนะครับถูกคนเขา กลั่นแกล้งนะครับหรืออะไรเงี้ยนะครับนะถ้าเรา เอ่อเขาเรียกว่ายังไงต้องดูดูต้องวิธีแก้ก็ต้องดูให้เป็นนะครับว่าไอ้คนที่นะครับมาทำเราเนี่ยเขามีบุญมีวาสนามีพรรคมีพวกมีอะไรยังไงไหมนะเราดูซิว่าไม้ซีกงัดไม้ซุงได้ไหมนะถ้าเราเองเป็นแค่ไม้ซีกนะเขาทำอะไรยังไงเราก็วางอุเบกขานะครับวางเฉยแล้วก็ต้องดูดูทำผลงานอะไรประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆพยายามมีน้ำใจให้เขานะครับคอยนู่นคอยนี่คอยนั่นนิดๆหน่อยๆนะขนาดคนเป็นศัตรูกันเนี่ยนะเวลามีน้ำใจหรือซึ้งใจอะไรกันยังกลับมาเป็นมิตรได้นะครับนะถ้าเกิดว่าเราตั้งหน้าตั้งตาเขาเรียกว่าไงมีปัญหาต่อกันเนี่ยมันก็ไม่ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นมันก็มีแต่สุมความโกรธนะครับไปด้วยกันนะอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้หัวร้อนเปล่าๆนะครับก็อยากจะให้เราระมัดระวังไว้นะครับแค่นี้เองนะและดาวเจ้าเรือนอริเองเนี่ยก็ยังไปกุมนะครับกับดาวเจ้าเรือนวินาศ นะครับ ก็ให้ระวังนะครับนะเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับมิตรสหายหรือคนที่เรารู้สึกว่าสนิทอะไรประมาณนี้อาจจะมีเกณฑ์นะที่จะมาเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบางคนเนี่ยขอเงินขอทองไปลงทุนนะครับนะซึ่งลงทุนในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะโรคภัยประมาณนี้เนี่ยผมว่าก็ต้องให้เขาคิดหลายๆหลายๆหลายๆหน่อยอ่ะนะเพราะว่าโหมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายสูงนะก็อยากจะให้บอกเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียหายจากมิตรสหายเพราะดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับนะพอดาวคู่มิตรกันเนี่ยบางทีมันปฏิเสธลำบากนะก็ก็ค่อยๆพิจารณาไปนะครับนะบางทีมันน้ำท่วมปากนะคนใกล้ชิดมาขอความช่วยเหลือเนี่ยนะเคยมีบุญคุณอะไรต่อกันมาแต่ว่าคุณก็ต้องเอ่ออย่าเพิ่งตกปากรับคำอ่ะเวลาเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดหรืออะไรเนี่ยมาขอความช่วยเหลือเนี่ยขอคิดดูก่อนเอาแค่นี้ก่อนคิดมาไต่ตองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้คำตอบนะทางออกที่ดีที่สุดนะถ้ามันคิดบางทีคิดแล้วมันปุ๊บตัดสินใจเลยนะบางทีมันมีปัญหานะก็อยากจะให้เรามัดระวังไว้แค่นี้เองนะครับอ่ะนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนมรณะดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยไม่มีอ่าท่านท่านเดินไวนะครับแต่ว่าเรามาดูซิว่า ดาวอะไรที่ไปเข้า ภพมรณะมั่งนะครับก็แน่นอนนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเก้า ดาวอังคารเข้าภพมรณะก็ระวังเกี่ยวเรื่องของเลือดลมนะครับนะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะเลือดลมลื่นล้มตกจากที่สูงนะครับเหล็กข้อสั้นนะครับนะบางทีหั่นผลไม้บิดปากก็วิธีแก้ก็อาจจะมีการปล่อยปลาดุกนิดนึงนะครับนะหรือไปปล่อยปลาในตลาดที่กำลังจะเสียชีวิตนะครับจะสามตัวก็ได้นะครับหรือจะแปดตัวก็ได้นะครับนะ แล้วแต่ตามกำลังพระพระอังคารเนาะแปดตัวนะครับนะส่วนในเรือนของดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องเอ่อเกี่ยวกับในเรื่องของความรักก็มีนะในเรื่องของความหึงหวงก็มีนะนะครับนะแล้วก็ดาวพระศุกร์ตกมรณะเนี่ยบางคน เอ่อก็อาจจะผิดหวังเรื่องความรักบางทีก็อาจจะเจ้าชู้บางคนนะมันมันมันต้องดูพื้นดวงเดิมด้วยนะก็อยากจะให้ระมัดระวังแต่ว่าดาวศุกร์เวลาตกมรณะก็ระวังเรื่องโรคนะครับที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่ออวัยวะนะครับสืบพันธุ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเกี่ยวแล้วเกี่ยวเรื่องความเจ้าชู้ด้วยนะครับก็ก็ออกได้หลายอย่างนะครับนะอันนี้คือส่วนที่จะต้องระมัดระวังนะครับแล้วภพเรือนตรงนี้ต้องบอกว่าดาวพระศุกร์เองมาจากเจ้าเรือนลาภะลาภะมรณะเนี่ยก็คือบางทีเราตั้งเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันไปไม่ถึงนะมีเกณฑ์ที่จะถูกเบียดเบียนเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะเวลาคุณจะไปลงทุนหรือคุณจะทำอะไรคุณต้องคิดให้ละเอียดละออหรือให้มันถี่ถ้วนนิดนึงนะแต่มันเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยพอสมควรแหละนะเพราะดาวพระเสาร์เล็ง นะดาวพระเสาร์แต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยถ้าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย นะครับอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับนะทีเนี้ยดาวดาวที่เล็งกันอยู่ในเดือนมรณะเนี่ย นะมันมีเกณฑ์ที่ถ้าตัดสินใจพลาดบางเรื่องมันทำให้เสียเงินเสียทองได้นะครับอันนี้ก็อยากจะให้ให้ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะอ่ะนะครับแล้วมีดาวอะไรอีกนะครับที่เข้าไปเอี่ยวด้วยก็คือมีดาวพระอาทิตย์นะครับนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวสายตานะครับแสงสว่างนะระบบเลือดนะครับในร่างกายก็ได้นะระบบประสาทนะครับนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบนะครับหัวใจนะครับนะพวกฝีพวกหนองก็มีเกณฑ์นะนะแล้วก็พวกโรคความดันอะไรต่างๆนะครับนะอุบัติเหตุก็จะเกี่ยวเรื่องของอุบัติเหตุฟืนไฟนะถูกไฟฟ้าช็อตไฟไหม้น้ำร้อนลวกท่อไอเสียอะไรที่มีมีไฟอ่ะนะครับก็ก็ก็มีเกณฑ์อยู่นะครับนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือดาวพระพุธเนาะพระพุธตกมรณะให้ระวังเกี่ยวเรื่องของช่องปากนะฟันนะครับคำพูดคำจาเอกสารนะถ้าเกิดเป็นโรคนะครับก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับสัมผัสต่างๆนะเช่นหูตึงตาฝ้าม่วงเอ่อ จมูกไม่ได้กลิ่นนะครับนะคือเกี่ยวสัมผัสรับรสอะไรต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็มีเกณฑ์รวมทั้งระบบเอ่อหอบหืดระบบปอดนะครับนะหรือบางคนเนี่ยถ้าถ้าถ้าแบบว่าในพื้นดวงเนี่ยนะครับมีความเครียดอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเกี่ยวในเรื่องของการคิดมากวิกลจริตคิดมากอะไรประมาณนี้นะครับนะอะไรอะไรประมาณนี้นะก็ก็อยากจะให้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 ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงเดือนนี้ดาวตกมรณะของชาวราศีธนูเยอะนะครับไอ้ตรงเนี้ย ก็ดาวหลายๆดวงเนี่ย ถึงสี่ดวงเลยนะที่สัมผัสอยู่ในภพมรณะก็อยากจะให้นะครับระมัดระวังไว้นะครับทั้งเดือนเลยนะอันนี้อันนี้ก็นะครับให้ระมัดระวังแล้วดาวพระพุธเองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนคู่ครองก็ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับคู่ครองถ้าเกิดพูดแล้วนะครับมันสะเทือนใจกันนะทั้งสองฝ่ายแล้วก็นิ่งเสียนะถ้าอะไรที่มันไม่เหลือบากฝ่าแรงจริงๆก็นะครับอดทนไปก่อนนะครับนะส่วนในเรือนของสุภะเนี่ยก็ตกมรณะเนี่ยช่วงนี้มันจะมีความหงุดหงิดนะหรือสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยมันมันไม่ได้ตั้งเป้าอะนะมันทำอะไรมันก็ล้มเหลวอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าเครียดนะครับแล้วส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่มันจากการเงินด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะเล็งกับดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตรผมก็มองว่ายังไงมันมันหงุดหงิดอะแต่ว่าการเงินมันก็ยังดีอยู่นะมันก็ยังสามารถตู้ตู้มันก็ยังสามารถได้นะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับอืม นะครับอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพระอังคารเนาะนะครับดาวพระอังคารเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนที่อยู่ในราศี นะครับกรกฎนะก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะบางทีวินาศไปสู่เอ่อไอ้โทษทีฮะ วินาศนะไปมรณะเนี่ยบางทีมันก็เกี่ยวเรื่องของ ความไม่พร้อมนะกำลังกายไม่พร้อมอะไรเงี้ยนะครับบางทีมันก็มีความเซ็งๆแต่ตามความหมายเรือนเนี่ยนะครับก็ถือว่าถือว่าโอเคเพียงแต่ว่ามันไปกุมกันนั่นเองครับถ้าไม่กุมดาวครับก็ระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองการลงทุนนะครับอะไรต่างๆทีนี้วิธีแก้เนี่ยครับนะก็ คือการอะไรขบวนการหรือฟันเฟืองในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันจะมีแพทเทิร์นของเราอยู่แล้วนะเราก็ดูในเรื่องของความเสี่ยงไม่เสี่ยงเท่านั้นเองนะครับเราจะแบบว่าโอ้โหพอเราดวงตกเราไม่ลงทุนเราไม่ทำอะไรคือมันไม่มันก็ไม่ใช่นะครับนะเพียงแต่ว่ามันจะมีให้เราเนี่ยมีทางนะครับที่มันเดินที่ดีที่สุดเนี่ยทำให้เราเดินไปตรงนี้ได้โดยที่บาดเจ็บน้อยที่สุดหรือมีโอกาสได้นะมันก็ต้องต้องก็คือให้เรา อย่าประมาทนะครับมันก็สามารถที่จะไอ้ตรงนี้ได้นะครับแต่ไอ้คำว่า ลาภะไปกุมกับดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยมันมันแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะรักษาทรัพย์ไม่อยู่อะไรประมาณนี้อาจจะมีคนมาเบียดเบียนเรื่องต่างๆก็นะครับอยากให้ระมัดระวังไว้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เวลาดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในภพของราศี นะครับอ่า ราศีสิงห์นะภพสุภะเนี่ย ก็เหมือนเดิมฮะอย่าพยายามอย่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่เรามีความเพียรพยายามเยอะหน่อยนะครับนะเพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันยากกว่าปกติมันเหนื่อยกว่าปกตินะเคยติดต่อเคยประสานงานอะไรที่มันเคยง่ายมันก็อาจจะยากขึ้นนะครับนะมันก็เลยทำให้เราเบื่อและท้อเราก็จะไปท้อครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสภาวะ นะครับโรคภัยไข้เจ็บด้วยและมวลรวมของประเทศเนี่ยมันมันมันเป็นกันหมดทุกคนนะครับนะเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับของเราเองเนี่ยตามตามเขาเรียกตามวิถีชีวิตของเราตามไลฟ์สไตล์ของเราอะไรประมาณนี้อะไรที่มันเสียหายหรือไม่ดีเราก็ปรับนะครับอะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย มันแก้ไม่ได้เนี่ยเราก็ปล่อยวางนะครับเพราะบางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นะครับนะอย่างเช่นเนี่ยทำแล้วเราถูกเอ่อเราทำอะไรอ่ะแล้วถูกปิดถูกเอ่อจำกัดบริเวณหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับมันเราทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ทำได้อย่างเดียวคือต้องเข้มแข็งนะครับก็เอาเอากำลังใจช่วยนะครับผมนะเอาละนะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะฮะผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขท่านใดถูกใจนะครับก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดเลขสามเลขห้าเลขเก้านะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเพื่อทำให้ YouTube นะครับมองเห็นช่องผมนะครับเพราะตอนนี้นะช่องผมน่าจะถูกปิดการมองเห็นนะครับนะเพราะว่าลูกลงทำคลิปไปปุ๊บนะครับนู่นเลยอีกอาทิตย์หนึ่งถึงคลิปผมเด้งนะลูกค้าก็มาบอกให้ฟังนะครับก็ยังไงก็ฝากนะครับโต้ตอบนิดนึงนะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่สนใจรองเท้าคัชชูนะครับ ก็จะมีเบอร์ตั้งแต่ สามสิบเก้า ไปจนถึงเบอร์ สี่สิบห้า นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ